สวัสดีทุกท่านเด้อไทอุดรมาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มาเบิ่งว่าเฮามีหยังกินแหน่ ยายเฒ่าจะเฮ็ดหยังมื้อนี้
หอย
หอยหยัง
หอยกระเอ้ยหอยแครงดองน้ำปลา ที่ทำในคลิปอยากรู้ทำไงไปดูในคลิปพี่นัทเมื่อเช้า
หอยเก่าบ่
หอยเก่า
คือบ่มีหอยใหม่แหน่
หอยใหม่บ่ต้องนี่ดูหน้าค่อยนี่
หอยใหม่ๆบ่มีติ
หอยใหม่ๆบ่มี
มีแต่หอยเก่า
หอยใหม่อ่ะมันต้องเสียเงินกินหอยเก่าไปดีแล้วบ่ต้องเสียเงินนี่ค่อยชี้ให้ดูหอย
เจ้ากินหอยเพิ่มขนาดบ่
แมนนี่ค่อยชี้ให้ดู หอยดองก่อน
เอาหัวเจ้าคือแดงเจ้าฝรั่งติ
ค่อยเป็นฝรั่ง
เว้าฝรั่งให้ฟังแหน่
ฝรั่ง
โอ้ ปวดหัวบักโม่บักแตง
เอาฝรั่งสินี่ ขออนุญาตวางเนาะนี่ ปลาหมึกนี่ยัดไส้ที่เราไม่ได้กินมานานแล้วตัวแรก FC มีอยู่2ตัวนะ รักผัวมาก
เอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
วางไว้ก่อนสิ
นี่ค่อยมีนี่ค่อยแล้วนี่
ยัง
ปิ้ง กับข้าวเหนียวนี่เห็นป่ะนี่ ข้าวเหนียวก็มี
หอยแซ่บเด้
ข้าวเหนียวเมื่อวานนั่นแหละเอามาอุ่นเอาที่ใด บ่เนี่ย
เศรษฐกิจพอเพียงนี่ดูกินหอย ขอบอกว่ามันอร่อยมาก ถ้าเราอยากแซ่บก็ใส่นี่ หอยเรา
ก็บอกใส่จานดีๆเปลือกหอยน่ะ
หอยสี เอ๊ะ น้ำเสีย ไอ้ลองหอยไหม มาลองหอยสิ ใส่นี่หอย เนี่ยแหละเขาเรียกว่าหอยดองน้ำปลา แปรรูปของ
มามามากินข้าว
อ้าวให้ตัวใหญ่ก็ได้ หอยหอยหอยปลาหมึก กินข้าวกินข้าวกินข้าว แล้วเสียใจ
ของเขามาอุ่นกินได้เบิดเลย
หมด ไหนเฮ้ย เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ เขาเรียกหมึกยัดไส้ อร่อย เราอะจะกินข้าวน้อยเนาะ แล้วไงให้เอฟซีดูด้วย เราก็ติดใจแต่หอยนี่แหละ อยากไปทำเด้อ ไปหาหอยนะ
หอยเก่าก็ได้ หอยใหม่ก็ได้
หอยเก่าก็ได้ ไม่ต้องอยากได้มันหรอกหอยใหม่
งั้นบ้านน่ะ ปลาหมึก มีสองตัว กินคนละตัว
พอแล้ว
ทำเมียพอแล้ว
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ลงไป หรือไม่ก็น้ำปลาพริก อร่อยมาก มา หมึกจะใส่ซอสไปแล้ว คือกินเองก็เป็นพอกิน เขาบอก เอ๊ะ หอยดองเนี่ย ถ้าเราไปซื้อเขานะ ถ้าเราไม่ทำเอง
ก็ขายเป็นขวด ใส่ขวดด้วย
อย่างเงี้ยไม่ต่ำกว่า 100 200
หลับตา หลับตาก็ได้
ทำได้
หอยดอง
กระพริบตาเสร็จแล้ว หอยดอง
อ่ะ ปิดคลิปให้หน่อยแล้ว
กินข้าวก่อนด้วยสิทุกท่าน พอ ค่อยพอกับเจ้า หอยเก่าหอยใหม่ หอยเก่าคือถาวรและคงทน หอยใหม่คือต้องไปทำกว่ามันจะเก่าได้นะ นานได้ ขอบคุณครับ